ถ่ายไปถ่ายไปหันตะนี้ใส่อันนี้
อ่อนยายทวดสวัสดีก่อนว่าสวัสดีก่อนยายทวดสวัสดีค่ะ แล้วนะติสั่งสวัสดีค่ะ
มามามา มา เอ๊ะ กินได้สิบ่มา
สวัสดีนะคะสวัสดี
มามา
คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะวันนี้เอายายทวด
เอ๊ะ
ออกกำลังกายนะคะ
เนาะ
ตอน กินหญ้าเสร็จตอนเช้าก็ออกกำลังกาย พายายทวดเดินออกกำลังกายนะคะวันนี้ ว่าคุณยายไม่ ได้เดินนานแล้วนะคะ
มา
วันนี้ก็เลย
เอ๊ะ
พาคุณ ตา พายายทวดออกกำลังกาย
เนี่ยกินได้ อ่า
เอ๊ะ <laughs> มาดึงมาวะ จะกินได้จังใด โอ้ยถ่ายกล้องแบบไหนนี่ถือกล้องในเดทนะคะวันนี้
มา
เดทสอง <laughs> เอายาแล้วกินไม่ได้นะคะคุณยาย คุณยายไม่มีฟันแล้วนะคะ
แม่นำทาง บึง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 
เข้าไปทางใด เจ้ายางกรได้เป็นหยัง
มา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  มา เอ๊ะ เอ๊ะ
กินบ่ได้คุณยาย ยายทวดกินบ่ได้ มาออกผ้าออกกำลังกาย
โอ้ย
เก็บเอาอย่าง หัวบักนัด หัวสับปะรดนะคะ
หัวมึงนั่นแหละข้าเข้า
<laughs> โอ้ยเหลื่อมตานะคะคุณยายนี่
ไปเอามา บึนบึนเลยแข็งแรงบัดนี้เด้อ ไหว
คุณยายแข็งแรงเฮ้ยเท่าเลย ไปทางใด
กลางข้าง
โอ้ยยายก็ไม่รู้ถือกล้องนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ขออภัยคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ นานๆยาย จะได้ถ่ายจะได้พูด พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยแม่ๆนะคะ ขออภัยคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ ยายก็ งูปลาปลานะคะ คุณยายนี่ มาพุ่น ฟอยทอง ฟอยทองก็โตแล้วนะ ท่วมหัว ก็ถือแบบใด ก็ถือจังสีวะ ก็เอ็นคอ เจ็บเอ็นคอนี่ ไปทางพี่บ่ โอ้ยเจ้าบลำบากเอาพออันนี้วะ พลอยทองก็เห็นยายทวด ยายทวดยางกระจก ออกไปทางนี้มากพี่บ่ ฮะ พาคุณยายออมบ้าน บ้าน พลอยทองนะคะ เออออกมาอาบแดดหน่อยจะให้อยู่ร่ม อยู่ร่มนาน ตอนเช้าก็ให้ อ้วนเนาะพลอยทอง โอ้ยไม่รู้ยายถือยังไงเด้อนี่กล่อง <laughs> ผ่านบ้าน ผ่านบ้านพันล้านผ่านบ้าน พลอยทองนะคะ ผ่านบ้านพันล้านกระทองสุก ตาไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ เอามือ จก เดิน เอามือถูดินเดินนะคะ เพราะว่าตาของคุณยายก็ ขาว พระฟากพลางแล้วนะคะ เหลือข้างเดียว นั่นก็เอางวงจก กลัวเหยียบ หลุมเหยียบอะไรตกหลุมตกบ่อ ว่าตาแกก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ เพราะว่า ท่านอายุเยอะแล้วนะคะ คุณยายทวดนี่ เป็นช้างป่าที่คล้องมาได้เหลือเชือกสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้ยายก็เลย พาคุณยายทวดออกกำลังกาย คุณยายก็จะได้ <laughs> ไปเลี้ยงควาย พายายทวดออกกำลังกายนานๆได้ออกทีหนึ่งนะคะ เชิญคุณพ่อคุณแม่ติดตาม ช่องพลายทรงเสด็จด้วยนะคะ คลิปของคุณยาย มาทางนี้ ทางซ้ายออกทางนี้ คุณยายก็กลัวตกหลุมตกบ่อนะคะคุณยายก็ ถูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแกก็ตา มองไม่ค่อยชัดแล้วนะคะคุณแม่คะ อายุก็90 ปีแล้วนะคะ คุณยายทวด ไม่มีฟันกินแล้วนะทวด <laughs> เดี๋ยว ก็ทิ้ง คาบไว้เฉยๆไม่กล้า ไม่มีฟันเคี้ยวนะคะ คุณยาย นี่หลุมบ่อข้างหน้า มาคุณยาย มาทางนี้คุณยาย เดี๋ยว ท่านก็เอาทิ้งนะคะ <laughs> เพราะว่าท่านไม่มีฟัน คุณยาย เอาทิ้งหมดแล้วนะคะ ท่านใดสนใจ ก็อย่าลืมดูคลิปคุณยายทวดทองคำนะคะ วันนี้คุณยายออกกำลังกายนะคะ พ่อคุณแม่คะ นานๆได้ พาออกทีนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ได้ ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะ ได้ไลฟ์ ผลไม้หาคะแนน ซื้อหัวอาหารให้คุณยายทวดนะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ช่วย อุดหนุน หน่อยนะคะ ให้คุณยายทวดได้อยู่กับพ่อควานแม่ควานนานๆนะคะ ยืดอายุไว้ ให้อยู่กับพ่อควานแม่ควานนานๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองครูประกรรมคุ้มครองคุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะคะ ที่ได้ดู คลิปของคุณยายทวดทองคำนะคะ ให้ครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ